6 บริเวณของจุดที่เรามองข้ามไม่ทาครีมกันแดดมีอะไรบ้างลองคอมเมนต์กันมานะครับเราลองทายกันมาเดี๋ยวมาถามหมอเคน6 จุดตรงนี้เอาด้านบนเนี่ย ที่ควรจะต้องทากันแดดแต่เรามิสไปคือหมายว่ามองข้ามไปคิดว่ามีอะไรบ้างไล่มา
ใบหูหนึ่ง
ใบหูหนึ่งใบหู
หลังหู
ถูก
อารมณ์เป็นใบหูแล้วกัน
ใบหูหลังหูโอเครวมด้วยกัน
อ่ะ คอหลัง
คอด้านหลัง
คอด้านหน้า
คอด้านหน้า
ใช่ที่คนชอบลืม เออคิ้ว
ฮะ
คิ้ว
คิ้วเหรอ
ใช่
คิ้ว
เพราะคนอ่ะชอบเว้นพวกคิ้วกับรอบดวงตา
รอบดวงตาถึงไหนแล้วสี่เหรอคิ้วกับรอบตาเป็นอันเดียวกันไปฮะหรือว่าไงอ่ะ
อ่ะ อ่ะ พี่ว่ารอบดวงตาเป็นอันเดียวกันหูหลังคอหน้าคอ
หู หลังคอหน้าคอ
รอบดวงตาคิ้ว
รอบดวงตารวมคิ้วหมดยัง
เอออ๋อไรผม
ไรผม
ใช่ผมทาตรงไรผมด้วย
ไรผม
เนี่ยเห็นไหมทาผม แต่ทาแล้วผมก็ยังดำอยู่นะ
อะไรอีกอะไรอีกลองทายกันมาเนี่ยลองทายกันมาแล้วตรงกันบ้างไหม
<laughs> เนี่ย
มีอะไรอีกหมดยังหมดยัง หมดยังหมดยังเดี๋ยวจะเฉลยอันนี้เฉลยแบบไปค้น research มานะ
ปาก
ปากปากจบยังหมดแล้วใช่ไหม
หมดแล้วหมดแล้ว
ไปค้น research มานะมีเดี๋ยวไล่ที่หมอเอาตรงกับที่หมอเคนพูดหลายอันหูรวมหลังหูด้วยเนี่ยหลังหูนี่น่าจะลืมบ่อยกว่าหน้าหูนะไอ้มากกว่าใบหูด้านบนแต่ยิ่งเพราะพวกนี้มันก่อให้เกิดมะเร็งผิวหนังได้ด้วยแล้วก็เหี่ยวด้วยนะหูเหี่ยวได้นะเห็นป่ะคนแก่หูเหี่ยวแล้วก็มีอะไรอีก
ฮะ
เปลือกตาโอเคอันนี้ใช่เปลือกตาเนี่ยอันนี้เปลือกตาเรามีตัวเลขด้วยคนลืมประมาณ 17% แต่โดยส่วนตัวคิดว่าน่าจะมากกว่า 17% นะ
ครับ
research บอก 17% ปากนะปากนี่ก็ต้องทารู้ว่าปากเนี่ยเป็นบริเวณหนึ่งที่เป็นมะเร็งผิวหนังที่ปากได้แล้วก็ปากมันจะแห้งเหี่ยวด้วยจากการที่เราโดนแดดนะฮะโดยที่บางทีเราไม่รู้ตัวแล้วก็โรคผิวหนังบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับแสงแดดทำให้เป็นปากล่างบ่อยน้ำปากก็ต้องทากันแดดมีหมดหรือยังหลังคอถูกต้อง หลังคอเนี่ยมิสส่วนตัวก็ไม่ได้ทา <laughs> หลังคอเนี่ยก็ต้องทากันแดดนะครับหมดหรือยังไม่ได้อีก มี อีก2จุด2บริเวณที่อันนี้ที่ว่าคิดว่าคัดไม่ถึง บอกอันนี้ก่อนหัว
หัวตรงกลางเหรอฮะ
อันนี้อาจจะเหมาะคนที่ผมน้อย
อ๋อ
ต้องทากันแดดเพราะว่าเป็นมะเร็งผิวหนังได้นะบนหัว
ฮะ
และอันสุดท้ายจันแตนอันเนี้ยคนลืมประมาณเกือบ 80% ที่ลืมทาเฉลยตรงนี้ฮะ ตรงหัวตามาถึงตรงบริเวณจมูกตรงเนี้ยข้างจมูกอันเนี้ยก็เกิดมะเร็งผิวหนังได้อ่ะ
อ๋อ
ใครตรงบ้างทายถูกไหมลองคอมเมนต์กันมาครับ